คัน FishKing Twilight Limited Edition ผมซุ่มออกแบบมานาน ผมได้มีโอกาสบินไปที่โรงงานที่ผลิตคันแว็บแรกเห็นแค่นั้นผมก็ถูกใจแล้วนะฮะจะเป็นด้ามพุดเดิ้ลเต็มเป็นสีขาวตัดดำส่วนตัวปอกแล้วก็ receipt ผมออกแบบมาสวยมาก ตัวคันนะฮะผมออกเป็นโซนสีขาวตัดกับสีเทารอกจะเป็นสีอะไรก็แล้วแต่ประกอบคู่กับคันสีขาวแล้วยิ่งดูหรูหราใหญ่ออกแบบมาให้เหนียวเป็นพิเศษนะฮะแล้วก็มี power lift ดีมากคือแรงตึงของคันเบ็ดแล้วก็ราคานี่คนไทยเนี่ยจับต้องได้เลยนะฮะ สวัสดีครับผมเฮียคองนะครับก่อนอื่นผมต้องบอกว่านักตกปลาชาวไทยทำไมถึงจะต้องใช้คันตัวนี้คัน FishKing Twilight เป็นรุ่น Limited Edition นะครับคันตัวนี้ผมซุ่มออกแบบมานานตัวคันผมออกเป็นโซนสีขาวตัดกับสีเทาเล่นลายสวยงามมากนะครับจะเป็นด้ามพุดเดิ้ลเต็มเป็นสีขาวตัดดำส่วนตัวปอกแล้วก็ receipt ผมออกแบบมาสวยมากแล้วคันตัวนี้เป็นเนื้อ blank graphite เลยนะครับออกแบบมาให้เหนียวเป็นพิเศษนะฮะแล้วก็มี power lift ดีมากคือแรงตึงของคันเบ็ดคันนะฮะถ้าเป็น bait วางไกด์ถึงสิบตัวด้วยกันเป็นทรงเคส่วน spin เนี่ยผมวางไกด์ด้วยกันถึงแปดตัวด้วยกันนะฮะ spin คันรุ่นนี้นะฮะผมไม่ได้ทำท่อนเดียวนะฮะผมทำเป็นคันสองท่อนความยาวของคันตัวนี้อยู่ที่หกฟุตหก weight คันมีด้วยกันสอง weight คือแปดสิบหกและก็สิบ ยี่สิบไม่ว่าจะเป็น bait หรือ spin ดูตรงนี้สิครับไม่ว่าจะประกอบรอกหยดน้ำหรือรอก bait คันตัวนี้เป็นโทนสีขาวรอกจะเป็นสีอะไรก็แล้วแต่แต่ประกอบคู่กับคันสีขาวแล้วยิ่งดูหรูหราใหญ่เพราะว่าเราออกเป็นสีขาวตัดสีเทาขาไกด์ที่พันก็เป็นสีเทาตัดสีเงินนะฮะมันดูแล้วเด่นดูแล้วสะดุดตาประกอบคันเข้าไปแล้วปั๊บจะไม่เห็นเลยนะครับว่ามีการต่อรอยต่อของคันนะฮะนี่เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะฮะ นี่เห็นไหมฮะเป็นคันสองท่อนมีแบบเดียวนะฮะคือสองท่อนไม่มีคันท่อนเดียวด้ามพุดเดิ้ลตรงปลายสุดจะเป็นทรงสามเหลี่ยมคัน FishKing Twilight ตัวนี้นะครับผมได้มีโอกาสบินไปที่โรงงานที่ผลิตคัน FishKing Twilight คันนี้นะครับไปดูขั้นตอนการผลิตที่ผมออกแบบแล้วสเปคไม่ว่าจะเป็นสีสันและการออกแบบทั้งคันเลยนะฮะเมื่อเขาผลิตเสร็จออกมาเขาได้เอามาให้ผมดูโอ้โหแว็บแรกผมโอ้โหเห็นเห็นแค่นั้นผมก็ถูกใจแล้วนะฮะว่าสเปคที่ผมวางให้เขาออกแบบมาตรงตามที่ผมต้องการจริงๆนะครับแล้วผมก็ได้นำคันตัวนี้กลับมาที่เมืองไทยมา test โอ้โหยิ่งชอบเข้าไปใหญ่เลยครับเขาเรียก power lift นะฮะการส่งเหยื่อก็แล้วแต่การอัดปลาก็แล้วแต่ดีมากนะครับผมเลยโทรกลับไปที่โรงงานคุณเริ่มรายการผลิตได้เลยครับจึงออกมาเป็นคันตัวนี้ครับ FishKing Twilight ครับ บอกก่อนว่าสินค้ามีจำนวนจำกัด แล้วก็ราคานี่คนไทยเนี่ยจับต้องได้เลยนะฮะ อยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบ บาทเองนะครับ ถ้าท่านใดสนใจสามารถสั่งซื้อทุกช่องทางของ FishKing และ Youlovefishing ได้เลยนะครับ คัน FishKing Twilight พร้อมฉายหมายกระเจิง
ฝากน้าๆด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมวิดีโอใหม่ๆของเราด้วยนะคะ